สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 ครับ กับ รายการเปิดบล็อกโชกาวนะครับ วันนี้ผมก็มาเปิดบล็อก การ์ดสะสมของ จีนอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น การ์ดสะสมสาวๆนะครับของจีน น่าจะเป็น EP ที่ 7 แล้วมั้งครับ <laughs> มีคลิปที่แล้วมันรู้สึกผมบอก EP พลาดนะว่าเป็น 6 7 นี่มันน่าจะอันนี้น่าจะเป็น 7 ถ้าไม่7ก็8นะ <laughs> ขนาดทำเองยังลืมเองเลย เขาว่าอันนี้เป็น บล็อก1หยวนนะ อะไรก็ไม่รู้เห็นคือในกลุ่มเขาว่ากัน ผมก็ เลยซื้อมาลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะเผื่อเป็นการ เพื่อนๆจะได้เป็นวิทยาทาน เป็นแนวนะครับว่า ควรจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเปิดเลย อ้ายเผอิญ ลืมคัตเตอร์นะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาแล้วครับ ชึบแม่ผมนี่แม่งทำงานไม่เป็นมืออาชีพเลยนะคัตเตอร์ก็ยังลืม โอเค ปึ๊บ กล่องเนี้ยเขาบอกว่ามี ซองทั้งหมด36ซองนะ โอเค ชึบโอ้โหมันนี้มี อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆเลยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ก็ลองเปิดดู โอเค ตัวซองนะครับเป็นแบบนี้ เพิ่มข้างหลัง เพื่อการเสียเวลา ซัดเลยดีกว่า36ซองไหม แกะแบบ <laughs> ไม่ดีเลยนะโอเค เดี๋ยวนับให้เพื่อนดูก่อนดีกว่า เนาะว่ามีทั้งหมดกี่ซอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันนี้12ครับ13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 โอเคครบครับ36ซอง อ่ะ เปิดเลย เสียเวลา ฉีกกระจาย ดับ SS เลยนะ SSR เป็นใบแรก อ๋อ โห SSR อยู่หน้าเลยเนาะ ที่เหลือก็เป็นระดับแร SSR นะครับ มาจากเรื่องอะไรเอ่ย อันนี้ผมดูนะ แรผมไม่ดูเนาะ อ่ะ ไล่ไป โอ้ SSR แล้วครับ โอ้สวยนะ SR ชึบ นี่ก็เป็นระดับแร ต่าง ไม่ฟอยนะครับ เป็นเหมือน การ์ดเงาธรรมดา รุ่นนี้ ซองต่อไปครับ พึบSSR แล้วครับ อันนี้ฟอยเนาะ วิ่งเลย โอเค แล้วที่เหลือเป็นแร โอเคเนาะ ต่อครับ ฟุบSSR ชึบ นะครับ ที่เหลือก็ แร โอเค อย่างนี้ SSR ขั้นต่ำคือ SSR หรือเปล่า เนาะ SSR อีกแล้วครับว้าโอเค ที่เหลือก็จะเป็นแรเนาะ ต่อไปครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้มานั่งหน่อย เมื่อกี้ผมยืนถ่าย โอเค ดูมันเลียวมากเลยนะ แหม โอเค อันนี้ก็ มาสองต่อไป SSR ครับ มา อันนี้น่าจะมาจาก iMark เนาะ ที่เหลือ ก็เป็นระดับ แรเนาะ โอเค โอ้ SR เยอะเลย อันนี้ก็ SSR ครับ ชึงอันนี้เรื่องอะไรเอ่ย ไม่มั่นใจ ที่เหลือก็ระดับ ต่อครับ SSR ชึบ อันนี้น่าจะมา iMark เหมือนกันมั้งนะครับ แล้วก็เป็นระดับ R 362 ฟึบSSR อีกแล้ว อันนี้แน่นอนครับ Love Live เนาะ โอเค ฟึบ แสงมันจะส่องหน่อยนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยดีแสงมันอาจส่องหน่อยนะก็ ว่ากันSSR ครับ อันนี้การ์ดคัปเตอร์ซากุระนะครับ โอเคนางเอกเลย แล้วก็ R ครับ ต่อครับ ชึบ ฮ่าเรียวกันนะครับ โอเค น่าจะเป็นเรียวกันนะ โอเค อันนี้ก็ ครับ ชึบ โอ้อันนี้เป็น MR ระดับ MR เนาะโอ้โห สวยเลยอ่ะ เป็นโทโฮนะครับ เป็นเกมโทโฮ โอเคแล้วก็ อันนี้ก็ธรรมดานะครับ ต่อครับ SSR อีกแล้วครับ น่าจะเป็น iMark เนาะ iMark แล้วก็ แรธรรมดาเนาะ ฟึบ ฟึบปึ๊บ อันนี้ iMark แน่นอนครับIdol Master แล้วก็ นี่ธรรมดา ชึบ ปึ๊บอ้าว เป็นไรเนี่ย PR ลายเซ็นเหรอครับ โอ้สวยนะ ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรอ่ะ โอเค สวยอยู่สวยอยู่อ่ะเป็นระดับ PR เนาะ ฟึบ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 โอเค ต่อครับ ชึบอ้าว PR อีกแล้ว โอ้เป็นลายเซ็นด้วย สวยมากเลยอ่ะพิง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  แล้วก็อันนี้ก็ สุบ ชึบ อันนี้เป็น SSR ครับ ฟึงอันนี้น่าจะเป็น อะไรนะ เป็นสาวบ้านเนาะถ้าจะไม่ผิดเรื่องสาวบ้านแต่ผมก็จำชื่อจริงๆมันชื่อจำไม่ได้ โอเค ต่อครับ <coughs> SSR ครับ นี่ก็ ต่อจ้า ฟึบอ้าว โอ้ซ้ำ <laughs> โอ้เสียดายเนาะซ้ำ ซ้ำสองคน ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ชิบ โอเค มันเป็นฟอยล์นะครับเพื่อนกล้องผมนี่คือใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายก็เลยอาจจะแบบว่าถ่ายทำไม่ดีเนาะเดี๋ยวพอมีงบประมาณก็อาจจะซื้อกล้องโดยตรงอันนี้ ไอมาร์กแน่นอนเนาะแต่ว่าได้ซ้ำว่าเสียดายน่าเสียดายจริงๆซ้ำเสียดาย ฟึบต่อครับ ปึ๊บ เอ้า โอ้ย MR ครับ โอ้โห สวยทีเดียว MR นะ สวยมาก ชึบชึบชึบ อันนี้น่าจะมาจากปิ้นคอนนะปิ้นคอน ตัวแมว ในทีมพระเอก ผมก็จำชื่อไม่ได้ ปิ้นคอน ส่วนมากผมจะเป็นเปโคลิน อันนี้ก็ น่าจะสาวบ้านเนาะใช่ปะ ไม่มั่นใจนะอันนี้ โอเค ก็โชว์ หมดไป เกือบ เกินครึ่งแล้วอ่ะ MR แล้วครับโอ้โหวิ่งวิ่งสวยเลย MR อันนี้ก็มาจากโทโฮนะแต่เป็นหนึ่งในตัวละครโทโฮ โอเค โอ้สวยอยู่สวยอยู่ ฟึบมา สาวบ้านนะครับน่าจะใช่ ฟึบฟึบ ชึบ เลิฟไลท์ครับ SNR จึง ที่เหลือก็ ต่อครับฟึบ ปึ้ม SSR ครับ อันนี้ไม่รู้เรียกเรื่องอะไรแล้วก็ ตามนี้ ต่อครับ ฟึบ ปุ๊บSSR อันนี้แน่นอนครับไอมาร์คครับอันนี้ตัวนางหนึ่งในตัวนางเอกของภาคซินเดอเรลล่าเลยเนาะ โอเคผมนี่รู้แต่เรื่องเก่าๆนะบางเรื่องใหม่ๆอย่างอันนี้ก็แฝด5มั้ง เนาะอันนี้น่าจะเป็นแฝด5ถ้าเดาๆ ต่อครับ ชึบ ปุ๊บSSR ครับอันนี้น่าจะไอมาร์คนี่คนเดียวกัน เนาะคนเดียวกันดึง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 โอเค ที่เหลือก็ตามนั้น อันนี้เดี๋ยวก็ปิดกองปิดกอง ฟึบฟึบต่อครับSSR ครับนี่คงไอมาร์คเหมือนกัน ไอมาร์คแต่ไม่รู้ภาคไหนนะอาจจะเป็นภาคซินเดอเรลล่าก็ได้ แล้วก็ที่เหลือปึ๊บ ตอนนี้เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 7 2เนาะ อ่ะมาต่อครับ ปึ๊บเอ้าได้ลายเซ็นอีกแล้วแต่ว่า ซ้ำ <laughs> เสียดายซ้ำ โอ้น่าเสียดายจังเลย ชึบ ฟึบ MR โอ้ MR ชึบ MR มีกี่ใบเนี่ย โอ้ MR ไม่ซ้ำเลย คุ้มอยู่นะครับ ต่อ ชึบ SSR ปึ๊บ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  ต่อครับ ปึ๊บ เอ้า โอ้โห ซ้ำสาม แม่เจ้า เกินไปไหมเนี่ย น้ำตาจะไหลริน ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ SSR ครับ อันนี้ก็หนึ่งในตัวนางเอกภาคซินเดอเรลล่านะ ฟึบ ชึบ อิโนริครับ โอ้ อิโนริ คิตตี้คาวนะครับ คิตตี้คาว M เป็นระดับ MR โอ้ สวยอยู่นะ จริง อันนี้คำว่า โอ้ ชุดนี้คุ้มอยู่นะเนี่ย ปึ๊บ SSR ปึ๊บ โอเค ซ้ำ ชึบชึบชึบ โอเค ก็ชุดนี้นะครับ ได้ SR 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 นะครับ 26 ใบ ต่อมาเป็นระดับ MR เนาะ MR 1 MR 2 MR 3 MR 4 MR 5 เนาะ ได้ MR 5 ใบ แล้วก็เป็น PR เนาะ 1 2 3 4 5 โอเค ก็ได้ตามนี้ครับ สำหรับกล่องนี้นะครับ กล่องน่าจะเป็น1หยวนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ กล่องเนี้ย ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเปิดก็ลองไปหาดูนะครับ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ART KK4 นะครับ ในการทำคลิปหรือลงคลิปในครั้งต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย